สตมเปิดภาพสุดท้ายนางแบบสาวเบลารุสก่อนบินออกจากไทย สตมเปิดภาพสุดท้ายนางแบบสาวเบลารุสก่อนบินออกจากไทยไปเมียนมาหลังเป็นข่าวถูกฆ่าแล้วเรียกค่าไถ่สิบแปดล้านแลกกับเถ้ากระดูก ตามที่สำนักข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นำเสนอข่าวว่าเวราคราฟโซวา เวราคราวโซ นางแบบและนักร้องสาวชาวเบลารุสอายุ ยี่สิบหก ปี ถูกจ้างมาเป็นนางแบบและเดินทางเข้าไทยช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถูกอุ้มไปเมียนมาก่อนถูกบังคับให้รีดไถเงินในเว็บไซต์หาคู่ถูกทรมานและแบ่งตัดขายอวัยวะ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรี เชิงระนะริมพดีรองผบช.ช่วยราชการสตม.ในฐานะโฆษกสตม.เปิดเผยว่าพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ผบช.สต.ได้สั่งให้มีการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรของบุคคลดังกล่าวอย่างละเอียดแล้วผ่านระบบฐานข้อมูลไบโอเมตริกสตมเปิดภาพสุดท้ายนางแบบสาวเบลารุสก่อนบินออกจากไทยไปเมียนมาหลังเป็นข่าวถูกฆ่าแล้วเรียกค่าไถ่สิบแปดล้านแลกกับเถ้ากระดูก ผลการตรวจสอบพบว่ามีชื่อเมสเวอร์ครอสโซสัญชาติเบลารุส บี เอล อาร์ ได้เดินทางเข้ามาประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน หกสิบแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและต่อมาได้เดินทางออกจากประเทศไทยด้วยสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี สามศูนย์หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองขาออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปลายทางสนามบินย่างกุ้งประเทศเมียนมาซึ่งระบบไบโอเมตริกยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกัน อ่านข่าว นางแบบสาวชาวเบลารุสถูกลวงจากกรุงเทพมหานครก่อนถูกฆ่าเรียกค่าไถ่สิบแปดล้าน โดย เอ็ม เอส เวอร์ผ่านการตรวจหนังสือเดินทางด้วยระบบ Automatic Channel หรือเครื่อง เอ บี ซี ซึ่งเป็นการผ่านระบบด้วยตนเองไม่ผ่านเจ้าหน้าที่ตม.และจากภาพวงจรปิดพบว่าไม่อยู่ในสภาวะถูกบังคับในการเดินทางแต่อย่างใด เวราคราฟโซวา เวราคราวโซ นางแบบและนักร้องสาวชาวเบลารุสอายุ ยี่สิบหก ปี ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนางแบบดังกล่าวบินไปเมียนมาแล้วจะเป็นอย่างไรตนไม่สามารถตอบได้เนื่องจากเป็นข้อมูลที่อยู่นอกการควบคุมของประเทศไทยนอกจากนี้สตม.ยังได้นำภาพถ่ายที่ถูกบันทึกโดยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสตม.ที่บันทึกเกมเอฟเวอร์เดินทางเข้าและออกส่งให้สถานกงสุลเบลารุสประจำประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งด้วย พลตำรวจตรีเชิงระนะยืนยันว่าการเสนอข่าวว่านางแบบดังกล่าวเข้าประเทศไทยแล้วถูกอุ้มไปยังเมียนมาจึงไม่ใช่เรื่องจริงโดยยืนยันว่ากรณีการหลอกเหยื่อผ่านไทยไปยังพื้นที่สแกมเมอร์ประเทศเพื่อนบ้านลักษณะดังกล่าวทางพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบ.ตำรวจพร้อมด้วยพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีละบุตรรองผบ.ตำรวจผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ตำรวจและพลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ผบช.สต.ได้วางแนวทางในการคัดกรองคนต่างชาติไม่ให้ถูกหลอกไปยังประเทศเพื่อนบ้านตั้งแต่สัมภาษณ์คัดกรองที่สนามบินลงข้อมูลที่พักในระบบ ที ดี เอ ซี การตั้งด่านสกัดของทหารฝ่ายปกครองตำรวจในพื้นที่จังหวัดตาก รวมถึงการปฏิเสธการเข้าเมืองของบุคคลที่เสี่ยงต่อการเป็นกลุ่มขบวนการที่แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวโดยใช้ฟรีวีซ่าซึ่งตั้งแต่ต้นปีมาจนปัจจุบันมีการปฏิเสธการเข้าเมืองไปแล้ว สามหมื่นสี่พัน ราย ขอให้มั่นใจว่าประเทศไทยมีความปลอดภัยไม่มีการอุ้มคนต่างชาติเพื่อลักลอบพาไปค้ามนุษย์ในประเทศเพื่อนบ้านตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด